คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงิน เพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปั่นยาวไปนะครับห้าวันนี้ผม ผมแมวนำโชควันนี้เรากลับมาในสล็อตแปะแมวนะครับซูพิมไพเชนนะครับ อืมหืมนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าประมาณเก้าโมงผมว่านะเว็บเนี้ยมันเก้าโมงยังไงก็เข้าวะทุกคน แหม นี่เราอยู่ในการสปอร์ตบุ๊กแปดแปดนะครับผมฟาสเบ็ดนะครับ ถ้าอยากเล่นด้วยกันก็มาที่นั้นเลยไอแอดไลน์แอดมาเลยนะครับถ้าอยากเล่นด้วยกันน่ะ โอเค เรามีทุนหนึ่งพันเราเล่นอะไรกันดี ผมกดสิบไปแล้วกัน คิดอะไรไม่ออกลงสิบไปก่อนเดี๋ยวเราลงสิบไปสักพักก่อนถ้ามันไม่ยังไม่ดีขึ้น ถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเราก็จะทำการ ปรับขึ้นไปอีกหน่อยนึงแล้วกัน นะ แล้วมีต้องพันหนึ่งเราเล่นกันสองสามร้อยมาแล้ว สามร้อยมันน่าเบื่อสองสามร้อยมันน่าเบื่อเดี๋ยวก็ลุ้นนี่นะสองสามร้อย ร้อยสองร้อยสามร้อยมันก็ลุ้นดิแต่หนึ่งพันลุ้นมันดูแบบน่าสนุกกว่าเยอะเลย <laughs> อันนี้คลิปนี้ก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าจริงจังนะครับ อืมเอาต่อไป ไอ้ทุกคนกินข้าวอย่างครับผมเช้าๆอย่างนี้คุณอย่าเลยกินข้าวเช้าล่ะ เราผมปรับขึ้นมาสิบห้าแล้วอืมไม่มาเลยฮะ หากกดรักใครและกดกดสักฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ อะไรก็ได้นะครับผมจะคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์เตือนคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่เลยผมไม่ว่าอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลย ผมเลยอย่างชอบเลยเพราะคอม คอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยผมยังชอบเลย แมวมันไม่มาฮะมาสิเจ้าแมวโง่ มาแปะมาแต่ไม่มีแมวฮะ แกมากันอย่างนี้ก็ไม่ดีสิมากันมันเยอะๆเลย มาเยอะมาน้อยแต่ขอให้มานะ <laughs> มา ไม่มามันโหตกใจหมดมากดสลับ ปั๊บปั๊บปั๊บมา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 แล้ว อุ้ยยาอุ้ยยาอุ้ยยามาแล้ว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  ในสุดก็มาทีนะครับผมจากที่เรารอคอยกันมานานนะครับ ผมรู้สึกว่าอย่างนี้บอกนะ เก้าโมงผมเล่นตอนนี้ผมเล่นประมาณเก้าโมงยี่สิบนะครับประมาณเก้าโมงแหละอะง่ายๆคือแบบช่วงเก้าโมงเลยดีมากกดตีมาตลอด ไป สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาแล้วดูซิเราจะได้เท่าไหร่กันวันนี้ เราได้สองร้อยคืนทุนก่อนแล้วกันร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยขอร้อยห้าสิบคืนทุนก่อน โอเคสองร้อยเราเราได้ทุนละเราเท่าทุนละ เฮ้ยไก่แตกสุดยอดเลยไก่แตกว้าว ขึ้นไปอีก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 อ่าสี่ร้อยหกร้อยแล้วฮะท่านผู้ชมโหหกร้อยตอนหก ตอนนี้ถือว่าดีนะถือว่าดีมากเลย โอ้ยสี่ร้อยเออขึ้นไปขึ้นไปนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงห้าสิบห้าห้าสิบสอง เศร้าใจแต่ไม่เป็นไรไปลองดูครับ โอ้ว้าวว้าวขึ้นไปขึ้นไปลูงี้ฉันน่าจะกดเจ็ดสิบห้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเล่นฉันหาพยายามหาทุนหนึ่งพันแล้วกดเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าดีกว่า จะดีฮะเราสองร้อยแล้วครับหนึ่งพันแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เราได้กำไรหนึ่งพันแล้วนะครับ กำไรตอนนี้เราประมาณอ่า แปดพันนะแปดพัน เก้าพันละกำไรก็เราเก้าพันละกำไรละเก้าพัน ประมาณเก้าพันว่าผมไม่เก่งคณิตศาสตร์เท่าไหร่อะโอเคกำไรแล้วกำไรสองพันละ สองพัน กว่าแล้วรอบสุดท้ายดูสิรอบนี้ได้เท่าไหร่ สามสิบหกได้น้อยแฮะ โอ้ ว้าว มาไก่สองตัวน่าจะแตกกันหน่อยนะสักรอบเป็นไร เอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดสี่ศูนย์ถือว่าดีนะถือว่าถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี ก็อย่างที่ผมพูดบ่อยๆทุกครั้งนะครับเล่นเล่นเลย <coughs> เล่นแล้วอย่าโลภนะครับแล้วถ้าเกิดเราได้แล้วควรพอควรรู้ limit ของตัวเอง นะครับนี่ผมเล่นเพื่อความเป็นให้ดูว่า มันได้ก็ได้จริงแต่จะเสียก็อาจจะมีบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวผมก็คงถอนเรื่องตรงนี้ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวกด ก่อนแล้วกัน ชึบ ผมต้องขอขอลาไปคราวนี้นะครับผมมาเที่ยวเรียนต้องแพ้รา เพราะราไปก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ และฝากติดตามกันด้วยล่ะบ๊ายบาย